สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวบัตรคนจนเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนครับสำหรับในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก การโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั้นนะครับยังมีอยู่อีกสองเด้งสองวันนะครับซึ่งก็สามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้ทั้งหมดนะครับสำหรับในส่วนของแต่ละสิทธิ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องของการแจกเงินเข้าบัตรคนจนเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเดือนสุดท้ายที่บัตรคนจนรายเก่าจะได้ใช้สิทธิ์นะครับทีนี้นะครับก็จะมาดูในเรื่องของการอัปเดตการประกาศผลรายชื่อผู้ผ่านเกณฑ์พิจารณารอบตัดสินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่รายใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยนะครับซึ่งรายละเอียดความคืบหน้าเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันเลยครับ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกหก นะครับก็จะเข้าที่วงเงินค่าน้ำค่าไฟฟรีนะครับค่าน้ำช่วยเหลือไม่เกินหนึ่งร้อยบาทค่าไฟช่วยเหลือไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาททุกอย่างนะครับต้องลงทะเบียนแล้วก็เป็นไปตามเกณฑ์นโยบายตามที่รัฐกำหนดเอาไว้นั่นเองนะครับใช้ไฟไม่เกินใช้น้ำไม่เกินก็ได้รับจำนวนเท่าที่เราใช้จริงนะครับแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทสำหรับ ค่าไฟฟ้าค่าน้ำไม่เกินหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าใช้ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทแต่เขาคืนสูงสุดคือหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสิทธิ์สุดท้ายแล้วสำหรับเดือนกุมภาพันธ์หกหกสำหรับบัตรคนจนรายเก่าค่าน้ำค่าไฟฟรีนั่นเองนะครับแล้วก็วันสุดท้ายในเดือนกุมภาพันธ์หกหกก็จะเป็นวันที่ยี่สิบสองครับวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์หกหกนะครับก็จะโอนเงินให้ในส่วนของ ผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะครับ โอนเข้าสองร้อยบาทนะครับสามารถเป็น กดเงินสดออกมาใช้ได้นะครับซึ่งสิทธินี้นะครับก็จะได้เพียงผู้พิการที่มีบัตรคนจนเท่านั้นนะครับสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับสองร้อยบาทแล้วก็วันที่สิบแปดที่ผ่านมานะครับ ก็กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะครับซึ่งจะหมดอายุลงในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสิทธิ์เหล่านี้ก็คือสิทธิ์สุดท้ายแล้วนะครับรวมทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของบัตรคนจนรายเก่านะครับ สำหรับในเรื่องของการประกาศผล รายชื่อผู้ผ่านเกณฑ์การพิจารณาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่รายใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นนะครับตอนนี้นะครับสำหรับกระทรวงการคลังหน่วยงานของรัฐนะครับก็ยังดำเนินการตรวจสอบข้อมูล เกณฑ์กติกานะครับซึ่งก็ตรวจสอบกับกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเพื่อที่จะได้คัดกรองให้เข้มข้นนะครับแล้วก็หาคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่รายใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งสำหรับในส่วนของการคาดการณ์นะครับว่าจะตรวจสอบเสร็จเมื่อไหร่ประกาศผลเมื่อไหร่นั้นนะครับก็รอดูในช่วงของภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นะครับอาจจะประมาณช่วงของปลายปลายเดือนนะครับอันนี้แอดมินได้ข้อมูลรายละเอียดล่าสุดนะครับก็มาดูกันว่าเขาสามารถจะพิจารณาแล้วก็สามารถที่จะประกาศผลได้ตามที่แจ้งเอาไว้หรือไม่นะครับหรืออาจจะเร็วกว่านั้นเขาก็จะมีดำเนินการประกาศผลแล้วก็แจ้งข้อมูลข่าวสารออกมานะครับที่แน่ๆนะครับซึ่งจะต้องประกาศภายในเดือนกุมภาพันธ์หกสิบหกเนื่องจากว่าทางกระทรวงการคลังได้แจ้งเอาไว้ว่าการคาดการณ์การใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่รายใหม่จะเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมคือหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นนะครับเขาจะต้องมีการดำเนินการประกาศผลภายในเดือนกุมภาพันธ์หกสิบหกเป็นแน่นอนครับ ในส่วนของเรื่องนี้นะครับ ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ใหม่เดี๋ยวแอดมินมีข้อมูลความคืบหน้าเพิ่มเติมวันที่ชัดเจนจะรีบแจ้งข่าวให้ทราบต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนแน่นอนครับสวัสดีครับ